อาจารย์พระครูจ้ะ นำกล่าวถวายผ้า ถวายกฐิน ญาติโยมทั้งหลายเนาะ ก่อนที่เราจะถวายผ้ากฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด ทั้งหอกฐินด้วยจตุปัจจัยทยธรรม แล้วก็บริวารอื่นๆหลวงตา เนาะมาเห็นแล้วก็โอ้ยม่วนหลายแห่กฐินก็ดี โอ้ยใจแมงขัก ฟังเสียงกองกับโอ้ย ผู้ฟ้อนก็ฟ้อนด้วยศรัทธาเลื่อมใสอีหลีอันนี้เพิ่นว่าอิ่มใจจังได้ฟ้อน บ่แม่นฟ้อนด้วยความล่าเริงแนวอื่นเด้ คืองานก็นั่งวิสาขาน บ่แม่นร้องรำทำเพลงไปพุ่นแล้ว เราอ้อมปราสาทเล่ากุฏิเล่า เมื่อสร้างปราสาทแล้วแล้วกุฏิแล้วแล้ว ถวายสงฆ์ดีใจแล้วย่างอ้อมจังสินะ เพราะนั้นมันเลยเป็นประเพณีมาแต่ฮอดคู่มือนี่ เฮาสาเทศกฐินเป็นกฐินสามัคคี เรียกว่ากฐินสามัคคี คือหมายความว่าต่างคนต่างเอาใจเหตุบุญ เอาใจทำบุญ บ่มีผู้ใด ที่มาบังคับท่านต้องอย่างนั้นท่านต้องอย่างนี้บ่มี แต่ว่าทุกคน บ้านทบของเฮาเบิดทุกหลังคาเฮือน ระยะพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่อย่างครูบาอาจารย์ทุกจันพระครูวิจิตรก็ได้เคยมาอยู่น้ำพี่น้ำหนองไปอยู่ปฏิรูป แต่พระมหาต่อยแน่ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่วัดศรี บุญเรื่องพระครู ภาวนา วิสุทธิวงศ์ ก็ดีบานาแพ่งก็ดีเป็นต้นและพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครูบาอาจารย์หลายฝ่ายมากก็ดี อันนี้ในสายบุญ เรียกว่าสายบุญมาร่วมบุญอนุโมทนาน้ำกัน เพราะฉะนั้นเอาใจเหตุบุญนี่มันปลื้มใจอิ่มใจ บ่ได้บังคับบ่ได้เหตุจังสินะเพราะฉะนั้น บัดนี้ก็สมควรแก่โอกาสเวลาเนาะ ตั้งใจเด้อน้อมจิตน้อมใจอิริยังจิตให้ศรัทธา คือความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง แล้วก็น้อมกายน้อมวาจาน้อมจิตน้อมใจของเรา ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อจรรโลงบวรพระพุทธศาสนาให้ มั่นคงถาวรเป็นอยู่คู่กับโลกต่อไปตราบนานแสนนานเพราะนั้นหลวงตาได้มอบให้อาจารย์พระครูวิจิตรสุตาที่คุณเป็นผู้นำกล่าวเนาะ ขออภัยเด้อท่านพ่อกำนันก็ดีญาติพี่น้องก็ดี เนาะให้พระวาสนอมปีนี่เนาะ ว่าจังไดเหรอ <laughs> ไม่ออกว่าใด ให้พระนำกล่าวสนอมปีนี่เนาะ ได้บุญน้ำกันเบิดสุคนนั่นแหละว่าท่านเถาะผู้มาก็ดีบ่ได้มาสาธุอยู่ในบ้านก็ได้บุญน้ำกันเบิดพระอาจารย์นี้ไปก็ขอนิมนต์อาจารย์พระครูวิจิตร บุญกฐินแล้วก็บริวารกฐิน ทั้งเบิดสุทิงทุยาเนี่ยหอกฐินนำบริวารกฐิน <laughs>
เอาตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ หัน นะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนะมะกรังกโร มาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง มะยังพันเต
มะยังพันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะ กฐินะทุสสัง
กฐินะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ทรงผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีว
ผ้ากฐินจีว
ร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ร กับ้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอ พระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์ จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐินจีว
ผ้ากฐินจีวร
ร ทั้งบริวารนี้
ทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุ
และความสุข
ข ในโลกนี้
ในโลกนี
ประโยชน์และความสุข
้ และความสุข
ในโลกหน้า
ในโลกหน้า
ประโยชน์อย่างยิ่ง
ประโยชน์อย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ความสุขทั้งสามประการนี
ขอค้วามสุขตามประการนี้
จงบังเกิดม
จีงบังเกิดม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย และขออุทิศส่วนกุศ
และขออุทิศส่วนกุศล
ล ให้แก่ ปิยช
ให้แก่ปิย
น คนอันเป็นที่รักทั้งหลาย
ชน เป็นที่รักทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูปัชฌา
ญาติสนิทมิตรสหาย
จารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ตลอดท่านบุญการะคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร มนุษย์
มนุษย์
อมน
อุมนุษย์
ษย์ อบายสัตว์
อบายจารย์
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอใหุ้พ้นจากท
ถ้าตกท กข์ ขอใหุ้พ้นจากท
กข์ ถ้ามีคุวามสุขอยู่แล้ว
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยอานิสงส์
ญาณิสงส์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำในครั้งนี
ได้ก้ระทำในครั้งนี
ขอจง้เป็นบรวปัจจัย
ขอจงเป็นพระปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้เกิดสติปัญญาญาณ
ได้เกิดสติปัญญาญาณ
ได้บรรลุฌานสมาบัติ
ได้บรรลุฌานสมาบัติ
ผลราสมาบ
ผลั
ติ
สมาบัติ
นิโรธสมาบ
นิโรธสมาบัติ
ัติ วิชาสาม
วิชชาสาม
ปฏิสัมภิทาญาณสี
ปฏ ยัมยายันสี
อภิญญาโห
อภิญญาโห
ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน
ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคต
อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถ
กาล อันิไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิ
ด นิพพานะปัจจโย
ด
โหต
นิพุพานะปัจจโยโหตุ
ผู้ เอาผ้าไปถวายเด้อผู้ใดมีผ้าเอาผ้าไปถวายก่อนส่วนต้น จังไว้ที่หลัง ฮะ ครูบาอาจารย์ครับญาติโยมกันเจริญพรเด้อผู้ ต้นปัจจัยเอาไว้ที่หลัง
คือบทสาธุน้ำกันไว้
อ้าวถวายผ้าไตรก่อนเด้อญาติโยมผู้มีผ้าไตร
ท่านใดที่ถือผ้าไตรก็เชิญนะครับ ได้ทุกรูปครับไม่ต้องแหย่กัน ที่ครับถวายได้ทุกรูปครับที่นี่ครับผม
บางมันดู ถวายรูปใดก็ได้เด้อถวายสงฆ์ เนาะ แต่เฮาคุ้นเคยมาดีคักอยู่แล้ว แล้วสงฆ์เพิ่นจังสิพิจารณา จังเสียงสาธุสาธุ เด้อใกล้ผู้ใดก็ถวายโลด โอ้คุณหนูสาธุสาธุ สุขกายสุขใจโยมพ่อโยมแม่สุขคนสุขคนเด้อ โอ้เนาะ เตรียมสาธุพร้อมกันเด้อบัดแล้วซะก่อนเด้อ สาธุ อ้าวไตรสุดท้ายบัดนี้ประนมมือสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ อยากให้เอาผ้าอยู่หั่นมากองทั้งหน้าสงฆ์จังน้อยนะแวว เอายกมายกมาจังน้อยเอามาสีหลายๆจังน้อยมันจังงาม อวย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  อวยอวยอวย นั่นแหละ เฮ็ดงามๆซะก่อนแม่เว้ย เพิ่นสิเอาผ้าผืนใดก็ได้ ไตผงไผก็ได้บุญนำกันเบิด จังสินะ จะงาม ถ่ายรูปไว้เด้อปีใดปีใดก็เฮ็ดจังสิแล้ว เบิ่งแล้วมันสิอิ่มใจ เอา ครับสม เอาสมควรแล้วบัดนี้เนาะหรือยังอยู่เอามา เอาบัดนี้สมควรแล้วนิมนต์ขนาด
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสาบริวารทั้งปวงนี้เป็นกฐินสามัคคีโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อญาติโยมชาวบ้านบ่อสะเนงโพนแพงแสนสุขพระครูวิจิตรสุทธาธิคุณ คณะสงฆ์วัดบ้านปฏิรูป พร้อมญาติโยมชาวบ้านปฏิรูป พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์คณะสงฆ์วัดศรีบุญเรือง พร้อมญาติโยมชาวบ้านหาดแพง ญาติโยมชาวบ้านท่าบ่อทั้งสองหมู่บ้าน ญาติโยมชาวอำเภอศรีสงครามและชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แก่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดมีศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสิริปัญญาวิชัย ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ
อ้าวพวกเฮาเข้าใจแล้วเนาะ ทางคณะสงฆ์วัดศรีสงครามเฮา ยกให้เจ้าอาวาสคือพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยเป็นผู้การกฐิน เพราะฉะนั้นพวกเฮา สาธุยินดีนำเพิ่นเนาะสา ธุ เนปานะปัจจโยโห ตุ